สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคน บ่ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลพี่น้อง ทางฝั่งไทยฝั่งลาวพี่น้อง สบายดีหมดทุกคนคือเก่า มื้อนี้สิมา ทำเมนูพี่น้องไข่ไข่เจียว <laughs> ไข่เจียวเด้อพี่น้องเด้อมื้อเด้อ หรือว่าไข่ทอดบ้านเฮาเด้อพี่น้อง ทอดไข่นะพี่น้องไป บ่หลายอย่าห่างพี่น้องของไข่เฮาก็สิมีนี่ ใส่ตะไคร้พี่น้องสูตรใหม่เด้อพี่น้องสูตรบ่าวยม channel เองเด้อ มีหอมต้นหอมบัวพี่น้อง อันอันที่เด็ดพี่น้องลูกโดดลูกโดด กระเทียมพี่น้องแล้วก็ มักเล่นพี่น้องหรือว่ามะเขือเทศบ้านเฮาเลยพี่น้อง มีไข่ไข่สามใบพี่น้องไป ว่าหลายอย่าห่างพี่น้องไป เบิ่งกันเลยพี่น้องว่าวิธีทำที่มีจังไดพี่น้องไปง่ายๆอันดับแรกเราก็เตรียมถ้วยกับ ส้อมพี่น้องมาตอกไข่กันเลยพี่น้องมา <laughs> ตอกไข่ก่อนพี่น้องแรกนี่ นี่พี่น้อง ตอกไข่เลย ตอกไข่ก่อนอันดับแรกพี่น้อง นี่ นี่ เรียบร้อย เอ้ย แข็ง อืมเรียบร้อยพี่น้องตอกไข่ หลังจากที่เราตอกไข่เสร็จแล้วพี่น้อง เอาจะมาเจียวมาทอดซอยเครื่องมันก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไปเอามาซอยเครื่องกันเลยพี่น้อง เริ่มแรกเรามาซอยตะไคร้ก่อนพี่น้อง ซอยฝอยๆพี่น้อง ซอยตะไคร้ฝอยๆเด้อพี่น้องเด้อ คือ ถ้าซอยน้ำมันสี แข็งพี่น้อง หัวจีไข่มันต้องซอยซอยละเอียดพี่น้องพูดง่ายๆ หัวจีไข่ต้องซอยให้ละเอียดพี่น้อง มันจังบ่แข็งเด้อ อืม พอพี่น้องใส่พอประมาณ ชอบไปได้ใส่ไปได้เด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้ก่อน ไข่พี่น้อง เก็บเก็บรวมไว้ก่อนเด้อ ก็มาซอย ต้นหอมบัวพี่น้อง ต้นหอมบัวเด้อ อันนี้ฮันมักหลายก็ใส่หลายพี่น้องบ่มักก็บ่ใส่แล้วแต่ สูตรเพิ่นสูตรบ่าวยม channel นี่ใส่หมดพี่น้อง จะได้หอมๆซอยไป บ่ต้องซอยน้อยเด้อพี่น้องเด้อมันแซ่บ ซอยอย่างห่างเด้อพี่น้อง ซอยใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย ต้นหอมซอย เดี๋ยวมาฝานมะเขือเทศไว้บัดนี้ นี่ มะเขือเทศกับฝานเป็นวงๆพี่น้อง ฝานวงๆบางๆพี่น้อง แซ่บ เรียบร้อยพี่น้อง มีมะเขือเทศด้วยเนี่ย ซอยกระเทียมต่อพี่น้องบัด กระเทียมบ่ใส่หลายดอกมันสิขิว ใส่พอหอมๆพี่น้อง ใส่หลายมันบ่แซ่บ เหม็นขิวเด้อ ใส่พอมันหอมพี่น้องเอ้ย เรียบร้อย กระเทียมพี่น้อง อันนี้ลูกโดดพี่น้อง ลูกโดดซอยเอาเด้อพี่น้องเด้อ กินไปลูกมันสิเผ็ดโพด นี่ครับซอยผมพี่น้อง ซอยจักหน่อย จังเวลายำมันจังบ่เผ็ดพี่น้อง ถ้าให้มักใส่เป็นลูกก็ใส่เลยพี่น้อง แล้วแต่เด้อ นี่เรียบร้อยพี่น้อง มาเบิ่งพี่น้องมันผักรวมมันนี่เรียบร้อยพี่น้อง คือเครื่องมาเด้อพี่น้องเด้อเครื่องเคียงมาเด้อ นี่สิมีประมาณนี้พี่น้อง มีหมักเลนมีกระเทียมมีพริกซอยมีหอมซอยพี่น้องแล้วก็มีตะไคร้ซอย สูตรสูตรตัวเองพี่น้องเอ้ย <laughs> ไป มาปรุงกันเลยพี่น้องบัดนี้ปรุงไข่เจียวกันเลยพี่น้อง ปรุงไข่เจียวเลยปรุงง่ายๆพี่น้องใส่ผงนัวลงไปพี่น้อง นี่ใส่ผงนัวลงไปพี่น้องหมักหลายก็ใส่หลายพี่น้องใส่หลายแซ่บหลายเด้อ ผงนัว <laughs> ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง นี่แล้วก็มาใส่น้ำปลาลงไปพี่น้อง ใส่น้ำปลาลงไปเด้อจักหน่อย ต้องใส่หลายพี่น้องใส่หลายมันจะเค็ม นี่ นี่จักสองบ่วงพอพี่น้องเด้อ ใส่หลายมันจะเค็มเด้อ ไป แล้วเราก็ตีตีตีก่อนพี่น้องมา นี่เราก็ตีสิเด้อ ตีให้มันละเอียดพี่น้อง ตีให้มันแตกๆ หลังจากที่มันแตกแล้วพี่น้อง นี่ตีให้มันแตกๆกันพี่น้อง มันแตกเสร็จแล้วพี่น้อง ละเอียดนะเด้อ นี่ละเอียดเสร็จแล้วเราก็ เครื่องที่เราเตรียมไว้พี่น้อง นี่ เครื่องนั้นเครื่องที่เราหั่นซอยไว้พี่น้องใส่ลงไปเลยพี่น้องทีเดียวจอดบ่ต้องว่าระยะห่างพี่น้อง บ่ต้องอิหยังมากมาย <laughs> ใส่ให้หมดเลยพี่น้อง นี่เครื่องที่เราหั่นไว้พี่น้อง เทลงให้หมดเลย นี่นี่ เรียบร้อยพี่น้อง นี่คนให้มันเข้ากันพี่น้อง นี่เด้อ คนให้มันเข้ากัน อันนี้สูตรบ่าวยมเองเด้อเด้อนี่พี่น้อง เป็นไงน่ากินบ่ นี่น่ากินบ่ <laughs> ไปพออะไรห่างพี่น้องไปเจียวกันเลยพี่น้องบัดนี้ไปเลย เอามาตั้งกระทะกันเลยพี่น้องบัดนี้ ให้กระทะมันร้อนก่อนพี่น้อง กระทะมันร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเลยพี่น้องบัดนี้ นี่ใส่น้ำมันลงไปเลยพี่น้องเอ้ย ต้องใส่หลายดอก แล้วแต่มักพี่น้อง อืม ใส่น้ำมันลงไปเลย แล้วก็รอให้กระทะน้ำมันร้อนแล้วค่อยเจียวเลยพี่น้อง เช็คเบิ่งดูพี่น้องว่ากระทะร้อนแล้วบ่ถ้ากระทะร้อนแล้วลงเลยพี่น้อง โอ้ร้อนเรียบร้อยพี่น้องไป ทอดเลยบัดนี้ เอาค่อยเทเลยพี่น้องเด้อ อืมค่อยเทพี่น้อง ให้มันสม่ำเสมอกันพี่น้อง เรียบร้อย ไข่เจียว เอาทอดไปเรื่อยพี่น้อง เจียวไปเรื่อยพี่น้องเริ่มเหลืองเลยพี่น้อง เบิ่งกันพี่น้องมา นี่นี่ เริ่มเหลืองเลยพี่น้องเด้อ ใกล้จะสุกแล้ว นี่น่ากินบ่ นี่ เหลืองเลยพี่น้องเด้อ ง่ายๆพี่น้องวิธีเจียวไข่ เราก็กลับข้างมันพี่น้อง กลับข้างมัน กลับจากเรากลับขึ้นมาพี่น้องเหลืองบ่ <laughs> น่ากินบ่พี่น้องนี่ เดี๋ยวเราไปดูตอนกินเลยพี่น้องวันนี้เสร็จเรียบร้อยเจียวไข่พี่น้องไป เดี๋ยวไป เรียบร้อยพี่น้องมานี่มา กินด้วยกันพี่น้อง <laughs> กินด้วยกันพี่น้องมาไข่เจียวเจียวเองพี่น้อง ไปจีแซ่บใจพี่น้องมา ลุยกันเลยพี่น้องมา เฮ็ดเองกินเองนี่พี่น้องเลย อืม น่ากินบ่พี่น้อง อืม มือพี่น้องเนาะ เอากินบ่ เจียวเองพี่น้อง เจียวเองกินเองพี่น้องแซ่บบ่น่ากินบ่ เป็นไรพี่น้อง ผ่านอยู่บ่ เจียวเองกินเองพี่น้อง เอาแซ่บพี่น้อง แซ่บคัก มาเด้อพี่น้องมาเด้อกินกับข้าวเหนียวมัน เผ็ดพี่น้องเลย แซ่บคือเก่าพี่น้อง ไข่หัวยิงไข่นะพี่น้องแซ่บนะหอม แซ่บพี่น้อง เป็นที่บ้านเฮาพี่น้องนะ กินยำได้ก็แซ่บ ไปคือบ้านเฮา พี่น้อง กินบักไหนเลยน้อง ทีเด็ด ผักพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาเด้อ เรียบร้อยพี่น้องเจียวไข่ บ่ยากพี่น้องทอดไข่แบบนี้ละ สำหรับคลิปนี้จบไว้ทำนี้ก่อนเลยพี่น้องเด้อ ไข่ทอด <laughs> สูตรตัวเองเลยพี่น้องเอ้ย ไม่มีสูตรใครดอกสูตรเอง สำหรับคลิปนี้ก็จบไปทำนี้นะพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ สบายดี ทุกคนเด้อ